พระคือแบบดีมากได้พลังบุญแบบดีมากๆนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งสองช่องทางนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทางช่องทาง TikTok นะคะไลฟ์สด TikTok ด้วยแล้วก็ช่องทางของแอปฟ้าด้วยนะคะแฟนเพจเรือนนาคาสายมูเศรษฐีนะคะคนเป็นวันแห่งการเปิดโชคเปิดทรัพย์ของเหล่าพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะผู้ที่สร้างและก็บำเพ็ญเพียรคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงนะคะวันนี้ถือโอกาสดีในส่วนของการ กราบบูชาองค์พญานาคราช <coughs> นะคะกราบบูชาองค์พญานาคราชค่ะทุกท่านค่ะนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับเราแล้วก็ เอาในส่วนของ เลขมงคลจากจากการจุดธูปนะคะน้อมสาธุการแด่องค์พญานาคราชนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะให้ได้เห็นกันในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ นะคะ TikTok อาจจะมีข้อจำกัดสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมขานะคะเราเรา ถูกกล่องเพื่อป้องโอเค นะคะขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ TikTok อาจจะมีข้อจำกัดสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ TikTok อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของของคำพูดนะคะของในเรื่องของการเผยเผยแพร่ภาพนะคะไลฟ์สดนะคะเราก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆที่เราอาจจะแบบแผ่นกล้องไม่ได้จริงๆแต่ถ้าใครที่ อยากจะ ติดต่อนะคะ ดูเลขมงคลเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมที่อยู่หน้าแอปฟ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตทักทาย ท่านที่อยู่ในช่อง TikTok สี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านก่อนนะคะเคาะใจให้หน่อยนะนะคะ หนึ่งสิงหาคม นะคะเรามีโอกาสได้ ท้ากับแม่สีตางไว้แล้วนะคะแล้วก็เราได้แขกรับเชิญอย่างคุณแม่สีตางบัวทองมาร่วมทำ challenge ด้วยกัน นะคะท่านใดอยากได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายพี่น้องทางช่องทาง TikTok ก่อนนะคะ TikTok ขานะคะกดติดตามในส่วนของช่องทาง TikTok ตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าใครที่อยากจะลองเอาเลขมงคลตรงนี้ไป ไปไป ลุ้นโชคดูนะคะฝากติดตามด้วยนะคะช่องทาง TikTok นะคะ มีช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะคะสำหรับแอปฟ้านะคะท่านใดที่ สวัสดีแอปฟ้าด้วยนะคะแอปฟ้าอาจจะได้เปรียบนะในการที่เราจะมา ส่องดูกันแบบสดๆเลยนะคะส่องดูกันสดๆเลยนะคะสำหรับแอปฟ้านะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมขานะคะท่านใดที่ชอบก็ลองดูนะคะส่วนแอปฟ้านะคะปักไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะท่านใดที่อยากจะติดต่ออาจารย์ไอติมนะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะทักหาได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งว่ามีเพื่อนๆเข้ามากันทักทายกันบ้างหรือยังนะคะ เข้าไปที่แอปฟ้าคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ สำหรับช่องทาง TikTok นะคะคลิกตรงนี้เลย โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยช่องทาง TikTok คลิกตรงนี้นะ สองครั้งนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ไอติมได้เลยนะคะ เห็นช่องปลอมเยอะมากถูกต้องค่ะช่องปลอมเยอะมากเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของช่องปลอมนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้งช่องทางของแอปฟ้าแล้วก็ช่องทาง TikTok ด้วยนะคะเออ ยาวหน่อยนะคะ <laughs> search คำว่าอจุดไอติม นะคะแอปฟ้านะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอ่ะแอปฟ้านะคะแอปฟ้าขา หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย คนดู หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูค่ะลิงก์ด้านล่างนี้สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยแล้วก็เข้าไปอยู่กับอาจารย์ไอติมได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมทางช่องทาง TikTok ด้วยนะ อ่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ไอติมนะแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ โอเค ค่ำคืนนี้ทุกช่องทางเราจะได้เห็นพร้อมกันนะคะอาจจะเห็นช้ากว่านิดนึงนะคะเพราะว่า กลัวช่องปลิว <laughs> กลัวช่องปลิวนะคะเราก็ต้องอาจจะเห็นช้ากว่าช่องทางของแอปฟ้านิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยนะคะแต่เราก็คือเห็นเหมือนเหมือนกันนะคะ ตัวแรกนะคะตัวแรกของเรา ตัวแรกของเรานะ อุ๊ย ตัวแรกของเราจะเป็นตัวนี้ นะคะเราจะได้มั่นใจตรงนี้ได้เลยว่า มันไม่ใช่ช่องปลอมหรืออะไรอย่างนี้นะคะเจ็ดร้อยคนดูสวัสดีด้วยนะคะช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็ช่องทางแอปฟ้า สองพัน คนดูสวัสดีทั้งสองช่องทางด้วยนะคะเข้ามาอยู่นะคะเป็น ผู้ติดตามที่ติดตามช่องจริงด้วยกันเราจะได้ไปบอกกับเพื่อนๆได้ว่าเนี่ยฉันติดตามช่องจริงแล้วนะนะจะได้ไปสนับสนุนหรือว่าเขาเรียกว่าแนะนำเพื่อนๆนะคะที่ ยังไม่มีโอกาสได้เจอช่องจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้นะคะเพราะว่าช่วงเนี้ยมิจฉาชีพเยอะมากนะคะคุณผู้ชมลงคลิปนะลงได้ปกติเลยแต่ถ้าไลฟ์สดเราก็อาจจะจำกัดสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการเผยแพร่นะคะการเผยแพร่เราก็อาจจะต้องจำกัดสักนิดนึงอาจจะเบลอไว้ให้สักนิดนึงนะคะไม่ได้มีเจตนาหรือว่า อะไรก็ตามที่ <coughs> จะปกปิดหรือหมกเม็ดนะอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันแต่เพียงแค่ว่าคือด้วยข้อจำกัดของ TikTok เองเนี่ยนะฮะในเรื่องของการไลฟ์สดอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของคำพูดนะฮะอาจจะบันเทิงมากไปไม่ได้อ่าไม่ได้อาจจะใช้คำหยาบไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออาจจะในเรื่องของของตัวเลขอาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือท่านใดที่อยากจะติดต่ออาจารย์ไอติมหรือว่าอยากจะได้แบบรวดเร็วทันใจเลย คลิกเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์สองครั้งนะคะคลิกตรงนี้เลยรูปโปรไฟล์สองครั้งนะคะติดตามด้วยนะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านเลยนะคะรอค่ะนะคะโอเคติดตามช่องนี้ช่องจริงนะคะ คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์อยู่ข้างบนเลยคุณผู้ชมค่ะ นะคะส่วนแอปฟ้าลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะที่เห็นอยู่ในไลฟ์สดนี้ สองพันเจ็ดร้อย คนดูสวัสดีทุกท่านนะคะ สองพันเจ็ดร้อย คนดูทางช่องทางของแอปฟ้าแล้วก็ทางช่องทางของ TikTok ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะวันนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นถึงการไลฟ์สดแล้วเราถือว่าเรามีโอกาสได้เห็นช่องจริงละนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราปลอดภัยในเรื่องของการถูกหลอกลวงละนะจากกลุ่มปลอมหรือมิจฉาชีพต่างๆนะคะเออการเผยแพร่นะคะการเผยแพร่เราก็อาจจะต้องจำกัดสักนิดนึงอาจจะเบลอไว้ให้สักนิดนึงนะคะไม่ได้มีเจตนาหรือว่า อะไรก็ตามที่ <coughs> จะปกปิดหรือหมกเม็ดนะอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมอยากให้ทุกคนได้เห็นพร้อมกันแต่เพียงแค่ว่าคือด้วยข้อจำกัดของ TikTok เองเนี่ยนะฮะในเรื่องของการไลฟ์สดอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของคำพูดนะฮะอาจจะบันเทิงมากไปไม่ได้อ่าไม่ได้อาจจะใช้คำหยาบไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออาจจะในเรื่องของของตัวเลขอาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือท่านใดที่อยากจะติดต่ออาจารย์ไอติมหรือว่าอยากจะได้แบบรวดเร็วทันใจเลย คลิกเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์สองครั้งนะคะคลิกตรงนี้เลยรูปโปรไฟล์สองครั้งนะคะติดตามด้วยนะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านเลยนะคะรอค่ะนะคะโอเคติดตามช่องนี้ช่องจริงนะคะ คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะมีลิงก์อยู่ข้างบนเลยคุณผู้ชมค่ะ นะคะส่วนแอปฟ้าลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะที่เห็นอยู่ในไลฟ์สดนี้ สองพันเจ็ดร้อย คนดูสวัสดีทุกท่านนะคะ สองพันเจ็ดร้อย คนดูทางช่องทางของแอปฟ้าแล้วก็ทางช่องทางของ TikTok ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทั้ง ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะวันนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นถึงการไลฟ์สดแล้วเราถือว่าเรามีโอกาสได้เห็นช่องจริงละนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราปลอดภัยในเรื่องของการถูกหลอกลวงละนะจากกลุ่มปลอมหรือมิจฉาชีพต่างๆนะคะเออเดี๋ยวทำเป็นคลิปลงมาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวติดตามนะอ่าติดตามช่องทาง TikTok ไปก่อนเลยนะคะติดตามช่องทาง TikTok ไปก่อนเลย นะฮะตัวเลขในเรื่องของการจุดธูปนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวเลขที่ให้ไปก่อนหน้านี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ทุกๆรอบนะคะทุกๆรอบเนี่ยอาจารย์ไอติมจะมีทั้งในเรื่องของของตัวเลขที่ไอติม นำมาแบ่งปันกันแล้วก็ตัวเลขของ ธูปนะคะเพราะว่าธูปเนี่ยก็คือจะทิ้งไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าในบางรอบอาจจะมาในเรื่องของเลขธูปนะคะบางรอบอาจจะมาในเรื่องของแนวทางนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทุกๆรอบเนี่ยเราจะมีตัวเลขแห่งความเชื่อมาฝากกันนะคะตัวเลขแห่งความเชื่อมาฝากกันเจ็ดเจ็ดสาม นะคะอ่าเจ็ดเจ็ดสาม นะคะเจ็ดเจ็ดสาม ขออนุญาตนะ <laughs> หวาดเสียวกลัวๆนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็กดหาอาจารย์ไอติมเลยมันจะมีลิงก์อยู่กดลิงก์หาอาจารย์ไอติมตอนนี้เลยค่ะนะฮะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้นะคะเก้าร้อยคนดูที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะกดเข้าไป รับเพิ่มอีกประมาณสองร้อยท่านนะคะสำหรับสำหรับเดือนนี้นะสำหรับเดือนนี้นะคะรับเพิ่มอีกประมาณสองร้อยท่านสำหรับเดือนนี้นะคะและไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปหางมเอา <laughs> หลังจากนั้นเราก็ไปหางมเอานะคะคุณผู้ชมขานะฮะเพราะฉะนั้นก็คืออ่าไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าที่ฟังอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูไลฟ์สดอยู่ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะฟังดีๆนะคะก่อนที่เราจะออกจากไลฟ์สดกันก่อนที่เราจะจบไลฟ์สดกันนะคะทางแอปฟ้าแล้วก็ TikTok นะคะ TikTok คือคือคลิกไปที่หน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์ลิงก์เดียวกันเลยนะคะส่วนแอปฟ้าลิงก์จะอยู่ด้านล่างเข้าไป กดเข้าหาอาจารย์ไอติมได้เลยนะคะรับไม่เกินสองร้อยท่านเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะอ่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเดี๋ยวให้ทางช่องทาง TikTok เขาดูก่อนนะคะเขาเขากลับกล้องยังไงคะคุณผู้ชม เขากลับกล้องยังไงคะ เขากลับกล้องยังไงเอ่ย ต้องขอประทานอภัยนะคะกลับกล้องไม่เป็นนะคะ อุตตะ
ในหัวใจบักใหญ่เลย
ตา กลับกล้องไม่เป็นนะคะอืม กลับกล้องไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวลงให้นะคะเดี๋ยวลงให้นะเดี๋ยวลงให้หน้าโปรไฟล์นะคะทุกคนค่ะเข้าไปที่ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยขอบคุณสำหรับการกดติดตาม นะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยกดติดตามไว้เลยนะคะเออ TikTok เนี่ยจริงๆก็คือ เล่นไม่ค่อยเป็นเอาตรงนะคะจริงๆคือเป็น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 คนที่ไม่ได้มีความเฉลียวในในเรื่องของโปรแกรมหรือนวัตกรรมอะไรต่างๆเท่าไหร่นะคะส่วนมากเราก็จะอยู่แอปฟ้ามากกว่านะคะเออ <laughs> ต้องขอประทานอภัยนะคะทุกคนค่ะอุ้ยเขินจังเลยนะคะ